ก๊อตริชชี่เลิกกันแล้วจริงเหรอ เอ็มตัวแทนหมู่บ้านเอาเรื่องนี้มาพูดแบบสองมุมให้ฟังกันเช่นเคยนะครับ หลังจากที่คู่รักเนี้ยคือหวานกันมากนะ จากคู่จิ้นสู่คู่จริงอะ่ะ คือโมเมนต์ดีๆเขาอ่ะก่อนที่จะมั่นกันคือก็ดีมากแล้วมั่นกันแล้วก็มีโมเมนต์แต่ดีๆมากๆเลยนะ แต่ล่าสุดอ่ะคุณแม่ของริชชี่ออกมาโพสต์แบบ แบบว่าเหมือนเขาจะเลิกกันแล้วอ่ะเออแต่ว่าก็ยังไม่มีการแถลงข่าวของทั้งคู่นะครับว่ามีการเลิกลากันจริงหรือเปล่า แต่ก็มีฝ่ายก๊อตเองก็พูดออกมาบ้างว่าเขาเองยังไม่ก้าวผ่านความเป็นตัวเอง ยังไม่โตตามแบบสิ่งที่ควรจะเป็นอะไรอย่างงี้ก็ไม่รู้ตื้นลึกหนาบางเนาะแต่ว่าวิเคราะห์จากสิ่งที่คุณแม่ของริชชี่โพสต์ออกมาเกี่ยวกับเขาเป็นศาสนาคริสต์เนาะเขาก็โพสต์เกี่ยวกับพระเจ้าด้วย เขาก็พูดถึงความยุติธรรมที่ลูกสาวเขาจะได้ เขาลูกสาวเขาไม่ควรได้รับความเจ็บปวดนู่นนั่นนี่ ซึ่งเราเองเนี่ยเราเห็นภาพผ่านทางโซเชียลต่างๆ จากบุคคลสาธารณะเนี่ย มันก็จะมีภาพที่แบบเอ่อมุมสวยงามอยู่แล้วเนาะทั้งโมเมนต์ดีๆ ทั้งการกินข้าว การไปเที่ยว หรือการโมเมนต์ครอบครัวที่คนที่แบบเอ่อคบกันมานานแล้ว แล้วก็มีโมเมนต์แบบมั่นกันแล้ว เตรียมพร้อมที่จะแต่งงาน มันก็เป็นการสื่อสารออกมาในมุมที่ดี แต่ว่ามุมที่เราไม่เห็นเนี่ย เราก็ไม่รู้เนาะว่าตื้นลึกหนาบางเขาเป็นยังไง คือคนเรามันมีสิ่งที่ไม่ถูกใจไม่ไม่เข้าใจกัน มันจะปรับกันได้หรือเปล่า อันนี้เราก็ไม่รู้ไง เราไม่ได้ไปนอนบ้านเดียวกับเขาใช่ไหมล่ะ เออ มันมันอาจจะมีโมเมนต์ดีๆที่เราเห็นอย่างเดียว แต่โมโมเมนต์ที่มันไม่ดีเขาก็ไม่เอาเอามาออกสื่อถูกปะล่ะ ถ้าเป็นเราเราก็อาจจะไม่ออกสื่อยกเว้นชาวบ้านทั่วไปที่ทะเลาะกันผัวทะเลาะเมียเมียทะเลาะผัวแล้วออกมาโพสต์ประจานกัน หรือว่าจริงๆตัวคนประจานเป็นคนผิดเองก็ก็มาโพสต์แล้วก็โพสต์โต้กันไปโต้กันมาก็มีนะครับ แต่ว่ามุมเนี้ยคือด้วยความที่เป็นบุคคลสาธารณะเนี่ยเขาก็อาจจะแบบคุยกันในในหลังฉากว่าควรจบกันอย่างยังไงไม่ต้องมาแฉกันแต่ละฝ่ายเป็นยังไงอ่ะฝ่ายชายสมมติว่าแถลงข่าวออกมาขอโทษว่าผิดที่ตัวเองยอมรับอย่างแมนๆโดยที่ไม่ต้องบอกเรื่องราวก็ได้บอกอ้อมๆว่าเออเราเองแบบยังก้าวผ่านความเป็นตัวเองไม่ได้ยังติดรักสนุกหรือว่าอะไรต่างๆนานาก็อาจจะไม่ต้องมาแฉกันทำให้แต่ละฝ่ายเนี่ยเสียชื่อเสียงเสียงาน แต่ฝ่ายคุณแม่เองก็เหมือนพูดอ้อมๆเนาะว่าเอ่อฝ่ายชายอาจจะไม่ค่อยเป็นสุภาพบุรุษสักเท่าไหร่ก็ไม่รู้ว่าจะมีมือที่สามหรือเปล่าหรือว่ามีการกระทำที่ไม่ดีหรือว่าความใส่ใจในพื้นที่ส่วนตัวมันอาจจะไม่เหมาะสมอะไรยังไงอันนี้เราไม่รู้เลยเพราะว่าอ่ะต่างคนต่างมีหน้าที่การงานไม่ว่าจะธุรกิจหรือ ฝั่งของงานบันเทิงใช่ไหมล่ะแต่ละคนก็ต้องรับผิดชอบไปเวลาทำงานเวลาส่วนตัวของแต่ละคนก็แยกกันไปเวลาส่วนรวมก็ทำกันได้ดีอย่างภาพที่เราเห็นในโซเชียลต่างๆที่มีโมเมนต์ดีๆมาเสิร์ฟกันตลอดใช่ไหมครับแต่ภาพที่โมเมนต์ไม่ดีเนี่ยเราไม่เคยเห็นไงเพราะว่าต่างคนต่างให้เกียรติกัน แต่คุณแม่ก็พูดอ้อมๆเหมือนว่า ริชชี่เองก็โดนทำร้ายในบางเรื่อง นะคุณแม่ก็แสดงถึงความสงสารว่าลูกสาวตัวเองไม่ควรโดนแบบนี้การที่หลุดพ้นจากตรงนี้มาก็คือสิ่งที่ยุติธรรมต่อลูกแล้วอะไรประมาณนั้นแต่แม่เขาก็ไม่ได้พูดสาดเสียเทเสียใส่ฝั่งก๊อตนะ อืมก็อาจจะต้องรอเขาออกมาแถลงกันหรือเปล่าว่า เหตุการณ์นี้เป็นเรื่องจริงหรือเปล่าหรือว่าอาจจะเป็นแค่ความเข้าใจผิดกันในบางส่วนแล้วคุณแม่อยากออกมาปกป้องเฉยๆเพราะว่าอ่ะเราก็ต้องเข้าใจเนาะคุณแม่อาจจะเห็นโมเมนต์ความเศร้าของลูกในบางจุดซึ่ง คุณแม่อาจจะไม่รู้ว่าริชชี่กับก๊อตเนี่ยส่วนตัวเขา ทะเลาะกันด้วยเรื่องอะไรหรือว่าอาจจะเป็นแค่เรื่องบาดหมางที่ค่อนข้างรุนแรงในพื้นที่ส่วนตัวแล้วคุณแม่เห็นแล้วคุณแม่ก็ก็เลยแบบออกมาโพสต์เพื่อปกป้องลูกหรือว่าโพสต์นั้นเป็นโพสต์ปลอมก็ยังไม่แน่ใจอันนี้ผมเอามาเล่าให้ฟังคือก็ยังไม่ได้ confirm ทุกอย่างว่าทุกอย่างมันเป็นเรื่องจริงทั้งหมดนะครับเพราะว่าอ่ะโลกแห่งความบันเทิงอะเนาะโลกวงการบันเทิง มันมีทั้งข่าวจริงข่าวปลอมอะไรมากมายแต่เราก็มาวิเคราะห์กันแบบสองมุมว่าความเป็นไปได้เป็นยังไงแล้วก็มารับข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องแบบเนี้ยกันทุกๆฝ่ายเพราะว่าต่างคนน่ะคนคนที่ดูคนที่ดูโซเชียลต่างๆอ่ะต่างคนก็ต่างมีมุมมองของตัวเองอยู่แล้วว่าเฮ้ยบางคนอยู่ทีมริชชี่บางคนอยู่ทีมก๊อตหรือบางคนอยู่ทีมทั้งสองคน อะไรแบบนี้แต่พอมีเรื่องราวดีหรือไม่ดีล่ะพอดีเราก็เชื่อชูกันไปแหละพอไม่ดีเนี่ยมันก็เหมือนนักแสดงที่หลายๆคนที่เป็นบุคคลสาธารณะนักแสดงอินฟูต่างๆที่บางเรื่องราวที่เป็นเรื่องราวส่วนตัวหรือผิดพลาดโดยทั้งตั้งใจและไม่ตั้งใจพอมีประเด็นดราม่าขึ้นมาเนี่ยจากคนที่เคยโดนชื่นชอบก็อาจจะเป็นคนที่โดนเกลียดชังได้แต่ก็อยากให้เข้าใจพวกเขาด้วยแล้วกันนะครับไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับใครก็ตามอ่ะก็ เว้นพื้นที่ส่วนตัวให้เขาด้วยครับไม่ว่าเขาจะตัดสินใจทำเรื่องราวส่วนตัวของเขายังไงเรามีสิทธิ์ออกความคิดเห็นได้เพราะเขาเป็นบุคคลสาธารณะแต่เราไปตัดสินแทนเขาไม่ได้นะก็คอมเมนต์กันมาอย่างสุภาพแล้วกันใครคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องคู่ก๊อตริชชี่ยังไงนะครับแล้วว่าเห็นโพสต์คุณแม่อย่างนั้นแล้วรู้สึกยังไงหรือว่าใครมีข่าวเบื้องลึกที่จะมา แชร์ให้เพื่อนๆฟังในคอมเมนต์ก็สามารถทำได้อย่างสุภาพแต่ถ้าเรื่องจริงหรือไม่จริงต้องวิเคราะห์กันอีกทีนะก็เดี๋ยวรอทั้งสองคนออกมาแถลงข่าวแล้วกันว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวเอ็มตัวแทนหมู่บ้านก็จะเอามาชี้แจงให้ฟังอย่างสองมุมเหมือนเดิมนะครับหากใครชอบเนื้อหาแบบนี้ก็ฝากติดตามช่อง เอ็ม พี เอ็มตัวแทนหมู่บ้านด้วยนะครับขอบคุณครับ